ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Sukanya Phunphiphat นะคะ รหัสพนักงาน ห้าห้าสามแปดสามหก ค่ะ วันนี้จะมาเสนอเป็นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเอ่อรุ่นที่กล้องที่ดีที่สุดนะคะ กล้องระดับ Super Pro เลยค่ะ ความคมชัดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถซูมได้ถึงร้อยเท่า เก็บทุกภาพทุกรายละเอียดเลยนะคะ โดยเฉพาะการถ่ายภาพกลางคืน Nightography นะคะ หรือว่าที่ที่มีแสงน้อย เช่น เอ่อ ถ่ายภาพกลางคืน ถ่ายภาพวิวดวงจันทร์อะไรพวกนี้ค่ะ สามารถเก็บได้ทุกรายละเอียดเลย ภาพเสมือนจริงเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ยังมีระบบกันสั่นนะคะ จับจับสิ่งเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นถึง สี่ เท่าด้วยกันนะคะ ด้วยประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าตัวรุ่นเก่านะคะ ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างการถ่ายภาพในที่แสงน้อย หรือว่าถ่ายภาพกลางคืนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็เราจะมาทดสอบการถ่ายภาพในที่แสงน้อยหรือภาพภาพกลางคืนกันนะคะ ลูกค้ามาดูด้านนี้เลยค่ะ ตอนแรกนะคะก็ไปที่นี่เลยค่ะ เข้ากล้องนะคะ อ่า แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ก็ไปที่โหมดถ่ายภาพกลางคืน ไอ้นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ กล่องดำของเรา นี่เลยค่ะ อ่า ลูกค้าเห็นไหมคะ ภาพที่เราได้มานะคะ จะมีความคมชัด นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ซูม ภาพก็ยังมี เอ่อ มีความชัด ความละเอียดสามารถเก็บได้ทุกรายละเอียดเลย เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ถ่ายในที่ที่แสงน้อยนะคะ และก็ยิ่งพิเศษไปกว่านั้นนะคะ สำหรับตัว เอ่อ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ของเรานะคะ ตัวนี้ได้ใส่ปากกามาให้ลูกค้าด้วยนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นรุ่นก่อนคือปากกาจะอยู่ใน เอ่อ ซีรีส์ของ Note Series นะคะ แต่พิเศษเลยสำหรับตัว เอส ยี่สิบสอง ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้เราจะใส่ปากกามาให้ลูกค้าด้วย การทำงานของปากกาก็จะคล้ายๆกับ Note เลยค่ะ เอ่อ วาดภาพระบายสีอะไรพวกนี้คือสา- สามารถทำได้หมดเลย หรือว่าใช้เป็นชัตเตอร์ในการถ่ายภาพเวลาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้โอ้ว้าวสุดๆเลยค่ะสำหรับ เอ่อ เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ตัวนี้มีปากกามาด้วยนะคะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะคะ เอ่อ ด้วยเทคโนโลยีชิปเซตตัวใหม่นะคะ ที่ทำให้ประสิทธิภาพหรือการใช้งาน และก็ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น เช่นเวลาเราเปิดแอปพร้อมๆกันหลายๆแอปอะค่ะ YouTube บ้าง Facebook บ้าง TikTok บ้างอะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าเราจะเล่นเกมไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็การเปิดแอปพร้อมกันไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง อีกต่อไปนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเอ่อเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่อง เครื่องก็จะไม่หน่วงไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้โหตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ Samsung Galaxy Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะคะ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะคะ เอ่อ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ชาร์จไว้ สิบ นาที ลูกค้าสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง สี่สิบห้า นาทีเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะดูซีรีส์ได้ถึง สี่ ตอนด้วยกันนะคะ โห คุ้มค่ามากเลยค่ะ แบตเตอรี่จุมากๆเลยค่ะ และก็ถ้าเราจะไม่พูดถึงหน้าจอก็คงไม่ได้นะคะ หน้าจอใหม่ เอ่อ หน้าจอจะเป็นแบบ Dynamic เอ่อ AMOLED สอง เอ็กซ์ นะคะ ที่สว่างสามารถใช้งานกลางแจ้ง หรือว่า เอ่อ สามารถการใช้งานกลางแจ้งได้ต่อเนื่อง เหมือนเราเดินอยู่ในห้างแบบนี้ค่ะ แล้วจะเดินไปลานจอดรถก็คือกำลังคุย เอ่อ ธุระติดต่ออยู่แบบนี้ค่ะ เอ่อ หน้าจอของเราจะมีการปรับแสงให้อัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในที่แสงน้อยแสงจ้า ก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถนำมือถือเครื่องเก่ามาแลกเป็นเครื่องใหม่กับทางเราได้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าพัน บาทด้วยกันนะคะ โอ้ ถ้าและยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเกิดลูกค้าจะรายเดือนของ เอ ไอ เอส อยู่แล้วนะคะ เอ่อ มาซื้อเครื่องเปล่าหรือพร้อมโปร ไม่อยากเปลี่ยนโปร หรือว่ายังไงก็ เอ่อ ลูกค้าสามารถกดรับสิทธิ์ไปได้ หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะคะ โอ้ ลดไปเลยค่ะ หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดสนใจก็แวะมาได้นะคะ ที่ร้าน เอ ไอ เอส Televis สาขาโลตัสนครศรีธรรมราชค่ะ ขอบคุณค่ะ